สวัสดีครับผม คลิปนี้นะฮะพามาดูจักรยานแม่บ้านสวยๆนะ รู้สึกจะเป็นที่ยอดนิยมเหลือเกินนะฮะช่วงนี้นะ อยู่ที่นนทรีกลการนะฮะ นี่นะฮะจักรยานแม่บ้านที่นี่ของเขานะ ไม่แพงนะ 2,500 ถึง 3,000 เองนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ลองมาดูได้นะ นี่ เป็นสเตนเลสอลูมิเนียมแท้ๆเลยนะฮะ ดูขาตั้งนะ อย่างแข็งนะ ดูสปริง นี่ นะฮะ แข็งแรงโป๊กปักเลยนะฮะ ดูที่ตั้งนะฮะ นี่ขาตั้งแข็งแรงมาก สเตนเลสเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ที่นั่งนะ นี่แข็งแรงมีที่กันเท้าเด็กด้วยนะ นี่ฮะ มีเกียร์ด้วยนะ เขาบอกว่าราคา 3,000 บาทเองนะฮะ ต่อรองได้นะ 2,500 ถึง 3,000 นะ ราคาที่นี่นะฮะ ถูกมาก พร้อมใช้นะ พร้อมใช้นะ นี่นะฮะ ปั่นแล้วไปใช้ได้เลยนี่ ตรงนี้มัดของได้นะ มัดของโยงของเอาสายมามัดของได้ ดูเนี่ยแข็งๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะฮะ แข็งแรงมาก นี่ ตะกร้านะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูฟังก์ชันตะกร้าแล้วกัน ตะกร้าโคตรเลยนะ นี่ไอราคานี้รวมตะกร้าแล้วนะ ที่ผมพูดไปเนี่ย รวมตะกร้าแล้วนะ รวมไฟ มีไฟครบเลย คือไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ดุมปั่นไฟนะฮะ นี่ นะ ดุมปั่นไฟอัตโนมัตินะ นี่นะฮะ ก็คือ นี่ โอ้โห ตะกร้ายามาฮ่าด้วย อะไรจะปานั้น นี่นะฮะ ตะกร้านะ ตะกร้า สเตนเลสอย่างดีเลยนะ ดุมปั่นไฟพร้อมใช้เลยนะ 3,000 เท่านั้นเองนะฮะ 3,000 2,500 ถึง 3,000 ลองมาคุยดูนะฮะ คือแล้วแต่นะ มีเกียร์ไม่มีเกียร์ แต่ว่าแข็งแรงอย่างนี้เลยนะ นี่นะฮะ นี่มีเกียร์บิดนะ เกียร์บิดนะ ประมาณ 5 speed นะ ประมาณ 4-5 5 5-6 speed นี่ ล้อใหญ่ด้วยนะ เป็นเฟรม น่าจะเป็นเฟรมเหล็กนะฮะ เฟรมเหล็กหรือเฟรมอลูผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมดูให้ ก็มี สลับกันนะฮะ มี เนี่ย มีคล้ายๆกับปนๆกันนะ เหล็กอลูนะ แต่เหล็กของเขาไม่เหมือนเรานะ เหล็กของญี่ปุ่นนะเขาแข็งแรงนะฮะ นี่มีที่ล็อกเรียบร้อยเลย ทุกอย่างสภาพครบนะ สภาพสมบูรณ์มาก นี่นะที่ล็อกนะเนี่ยตรงนี้ที่ล็อกนะ ล็อกแล้วก็ปลดตรงนี้ มีที่ล็อกให้เสร็จนะ นี่นะ สภาพสมบูรณ์มาก โอ้แค่ 3,000 เองนะฮะ ถือว่าถูกนะ จักรยานแม่บ้านนะ ดูดิ กี่คันเนี่ย 1 2 3 4 5 6 คัน 7 คันนะฮะ มาดูได้เลย 2,500 ถึง 3,000 บาท นะฮะ เอาไปปั่นใช้งานนะ จ่ายกับข้าวได้เลย นี่ของญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ขาตั้งนี่แข็งๆเลยนะ รับน้ำหนักได้เยอะมาก ไปนั่งได้เลยนะฮะ นั่งปั่นเล่นสบายเลยนะ นี่ นะ คือนั่ง เนี่ย นั่งปั่นได้เลย นี่ มีเกียร์ด้วยนะฮะ มีเกียร์ มี shifter เรียบร้อยนะ เกียร์บิดนะ ส่วนใหญ่จะเป็นมือบิดนะเนี่ย นะ นี่นะฮะ มือบิดตรงนี้นะ ใช้มือบิดเอานะฮะ แก๊กเอา ถือว่าคุ้มนะ รถแม่บ้านนะ จ่ายกับข้าวเนาะ ลื่นนะฮะ ดูดิ ปั่นลื่นฟื้นเลยนะฮะ นี่นะ อึ๊บ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะบางคันก็ 2,500 นะแล้วแต่นะมาลองคุยกัน1 2 3 4 6 speed นะ6 speed ชิมาโน่นะ ได้มาตรฐานญี่ปุ่นนะเฟืองชิมาโน่ แข็งแรงนะนี่เหล็ก โอ้โหอย่างลื่นนะฮะอย่างลื่นนี่เราปั่นให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้นะใครสนใจนะจักรยานแม่บ้านนะฮะ นี่ ได้รับนิยมนะช่วงนี้ใช้กันเยอะนะจ่ายกับข้าวจ่ายอะไรนะไม่เปลืองไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะสบายๆนะ น้ำมันแพงนะช่วงนี้ มีเม็ดมะยมให้ครบเลยนะ นี่มีครบเลย ไฟก็ครบเม็ดมะยมนี้ก็ครบโอ้นี่จากญี่ปุ่นเลยนะฮะ โอ้ปี2024เลยเหรอ โอ้ ปีนี้2025โอ้โหนี่ถือว่า ได้รุ่นใหม่เลยนะเนี่ย2024เลยนะ ว้าว โอ้โห ใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยม ถือว่าสภาพใหม่มากนะฮะ ในราคา 3,000 เท่านั้นเองนะ 2,500 ถึง 3,000 นะได้ตะกร้าครบๆอย่างเงี้ยนะไปซื้อที่อื่นอาจไม่ได้ตะกร้านะราคานี้นะต้องจ่ายค่าตะกร้าอีก จ่ายอะไรอีกหลายอย่างนะฮะอันนี้พร้อมใช้เนาะ